ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามน้องเฌอปรางTV ด้วยนะคะ
สวัสดี
อ๋อวันนี้เฌอปรางมาทำอะไรคะ
ล้างจานค่ะ
โอ้ล้างจานค่ะเฮ้ยล้างจานเป็นแล้วเหรอ
Wow.
ไหนล้างให้ดูสิโอ้โห ถูด้วยโอ้โหสะอาดหรือยัง
ยังไม่
ยังไม่สะอาดเปิดน้ำระวังนิดนึงนะ อ๋อ เฌอปรางยังเล็กอยู่เลยนะลูก โอ้ถูใหญ่ถูใหญ่ โอ้นี่เฌอปรางล้างจาน ล้างอยู่หนึ่งใบใช้เวลาประมาณ ครึ่งชั่วโมงยังไม่เสร็จเลย <laughs> ใบเดียว อันนี้จานใครลูก
ไปฟัง
จานปาง พ่อเรียกอะไรอ่ะ
ปังเสร็จหรือยัง ปังเสร็จหรือยัง
เฌอปรางเสร็จยังลูก ยัง ล้างจานหรือเล่นน้ำ
นี่นะ
<laughs> ยอมรับแล้วว่าเล่นน้ำไม่ได้ล้างจาน ใช่ไหม ใช่ไหมสะอาดหรือยังลูกเสร็จยังคะ เฌอปรางล้างเสร็จยัง ล้างช้อนปางด้วย นี่ช้อนเฌอปรางนะ ล้างช้อนด้วยค่ะ ตรงนี้มันจะสูงนิดนึงนะคะซิงค์ล้างจานมันจะสูงเห็นไหมน้องยืนกับเก้าอี้ ต้องระวังนิดนึงต้องอยู่ในการดูแลของผู้ปกครองนะคะอย่าให้น้องมาเล่นน้ำแบบนี้อันตรายนิดนึงเลย แต่ว่าก็คอยดูอยู่ตลอด มุ่งมั่นมากมุ่งมั่นกับการล้างจานมาก ใช่ไหมลูก มุ่งมั่นกับการเล่นมาก <laughs> ไม่ใช่ล้างจาน เล่นน้ำ เด็กกับน้ำของคู่กัน <laughs> หูขยัน ขยันแต่เล็กเลย ดูทำปากสิโอ้โห ทำปาก <laughs> ใกล้เสร็จหรือยังคะ ยังทำเสียงด้วยนะยัง นี่ก็เป็นการฝึกทักษะให้น้องได้เรียนรู้นะคะ ว่าการล้างจานเป็นยังไงเนาะ ให้น้องได้หัดฝึกทักษะให้น้องได้เรียนรู้ว่าการล้างจานทำแบบนี้นะอย่างนี้นะสอนเล็กๆน้อยๆให้เขาได้เรียนรู้ไปนะคะ อ้าวเทลงไปอีกแล้วเทลงไป <laughs> เทลงไป ทน้ำลงไปลงรูเลยเหรอ ฮะ เทน้ำลงรูเลย ไหนไหนเวลาถูล้างจานทำยังไง อ้าวเทน้ำลงรูอีกแล้ว ไหนไหนที่พ่อสอนทำไงลูกเวลาถู ถูด้านหน้าถูด้านหลังด้วยไหม อ้าวเทน้ำลงรูใหญ่เลย เทน้ำลงรูใหญ่เลยสะอาดแล้วมั้งลูก ไหนดูสิสะอาดยังคะ
ยังไม่อ่ะ
ยังไม่สะอาด แล้วล้างยังไงทำไมยังไม่สะอาดฮะ ล้างยังไงทำไมยังไม่สะอาดอ่ะเอาน้ำหน่อยถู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  ลาดลงไปอีกแล้ว จ้าเอ๋หน่อยไหนทำจ้าเอ๋ยังไง ล้างจานพอแล้วมั้ง ไป ไปกันยัง พอแล้วค่ะ จัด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  ไป bye bye กันค่ะ
ไปไปจ้ะ
bye bye ค่ะ ฝากติดตามยัง ฝากติดตาม Cherprang TV ด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้น้องด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
จ้าจ้า
บ๊ายบาย ฝาก
ฝาก กดติดตามด้วยนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
โอ้โห ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามน้อง Cherprang TV ด้วยนะคะ